เธอเดินทางมาเหนื่อยๆเดี๋ยวฉันเช็ดเหงื่อให้ก่อนนะ
แต่ฉันว่าเช็ดเหงื่ออย่างเดียวมันคงไม่พอหรอกนะเนื้อทอง ดูสิ แต่งตัวก็ยังไม่เรียบร้อยเลย คำว่าเพื่อนมันหายไปตั้งแต่วันที่พวกฉันได้ดีแล้ว
CVM Film.
ตั้งแต่เรียนจบมายังหางานทำไม่ได้เลย จะเอายังไงต่อกับชีวิตดี
นั่นน่ะสิ วันนี้ก็เดินหางานทั้งวันแล้ว ยังไม่มีที่ไหนเรียกเราเลย ฉันปวดขาไปหมดแล้วเนี่ย
เหนื่อย ไม่นานเดี๋ยวก็หาย แต่ถ้าเราไม่สู้แล้วยอมแพ้ เราอาจจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปก็ได้นะ มามา มากินข้าวกัน ไม่เป็นไร พวกแกกินกันเลย เดี๋ยวฉันกินผักเอาก็ได้
เที่ยงนี้เลือกไม่ถูกเลยอะว่าจะกินชานมหรือว่ากินเค้กดี แกว่าไงอะเนื้อทอง
ก็กินทั้งสองอย่างเลยสิ เงินเดือนเพิ่งออกจะอดทำไม
โยกเนื้อทอง
ว่าแกมาทำอะไรที่นี่อะ
ไม่เจอกันนานเลยนะ พอดีฉันว่าจะมา
อย่าบอกนะ ว่าแกจะมาสมัครงานที่นี่อ่ะ ทำไม ผลไม้ที่สวนบ้านแกมันขายไม่ได้แล้วหรือไงฮะ
อ๋อแล้วก็อย่าหวังให้พวกฉันฝากงานให้นะ ที่นี่คนเต็มไม่รับเพิ่มแล้ว เสียใจด้วยนะจ๊ะ
เปล่านะ ฉันแค่แวะมาทักทายเอง ทำไมพวกเธอพูดแบบนั้นล่ะ ลืมไปแล้วเหรอ ว่าพวกเราเคยลำบาก นั่งกินเกาเหลาถุงเดียวด้วยกันมา
จำไม่ได้ แล้วก็ไม่อยากจำให้เปลืองสมองด้วย
นั่นสิ ฉันก็ไม่เห็นจะจำได้เลยสักนิด
ถ้าแกไม่มีอะไรก็ใส่หัวกลับไปได้แล้วอย่ามายืนเกะกะขวางทางหน้าบริษัทฉัน
อ๋อแล้วตอนเดินออกไปก็ระวังหน่อยนะแต่งตัวจนๆแบบเนี้ยเดี๋ยวรถเก็บขยะเขาก็เผลอเก็บไปด้วยหรอก
พวกคุณทำงานไม่เรียบร้อยตามที่ผมสั่ง ยังมีผิดอีกหลายจุด ไปแก้มาใหม่ให้หมด
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวพวกเรารีบแก้ให้นะคะผู้จัดการ
ช่วยทำงานให้มันละเอียดกว่านี้หน่อย ผมไม่อยากสั่งแก้บ่อยๆ มันเสียเวลา
ค่ะค่ะทราบแล้วค่ะ
พวกคุณกลับไปทำงานต่อได้แล้วไป
รีบไปเอามาเร็วสิแก ฉันว่าฉันก็ทำเรียบร้อยแล้วนะ ยังมีปัญหาอยู่อีก
นั่นสิช่วงนี้ผู้จัดการเป็นอะไรก็ไม่รู้ตำหนิงานพวกเราบ่อยจัง เขาคงไม่คิดจะไล่พวกเราออกใช่ไหม
นี่ถ้าผู้จัดการรู้นะ ว่ายายวามมาสมัครงาน ไม่แกก็ฉันนี่แหละ ที่ต้องโดนไล่ออก ยายวายิ่งหัวไวทำงานเก่งกว่าพวกเราอยู่ด้วย ผู้จัดการต้องรับมันไว้แน่
จริงด้วยปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะโย
แกไม่ต้องห่วง ฉันไม่ปล่อยให้มันได้งานที่นี่หรอก ยังไม่กลับบ้านนอกอีกเหรอจ๊ะ เพื่อนรัก
พอเธอหยก เนื้อทอง ถ้าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกัน ก็ต่างคนต่างอยู่เถอะ
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ เธอเดินทางมาเหนื่อยๆเดี๋ยวฉันเช็ดเหงื่อให้ก่อนนะ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ เรียบร้อย
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเนื้อทอง
ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยฉันก็แค่เช็ดเหงื่อให้ไง
แต่ฉันว่าเช็ดเหงื่ออย่างเดียวมันคงไม่พอหรอกนะเนื้อทอง ดูสิ แต่งตัวก็ยังไม่เรียบร้อยเลย
นี่พวกเธอทำแบบนี้ทำไม
ทำไมนะหรอ ก็เพื่อไม่ให้แกได้ทำงานที่นี่ไง
แกอย่าหวังสูงไปหน่อยเลย ว่าจะได้ทำงานที่เดียวกับพวกฉัน สภาพอย่างแกเนี่ยไปเป็นคนเก็บขยะก็หรูแล้ว
พวกฉันเหรอ พวกเราไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ ที่ผ่านมา พวกแกไม่เคยเห็นฉันเป็นเพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่ คำว่าเพื่อน มันหายไปตั้งแต่วันที่พวกฉันได้ดีแล้ว
พวกเธอลืมความลำบาก ที่พวกเราผ่านมาด้วยกันแล้วเหรอ เกาเหลาถุงนั้น ที่พวกเราแบ่งกันกินจนหยดสุดท้าย มันไม่ได้ทำให้พวกเธอเห็นค่าความเป็นเพื่อนกันเลยใช่ไหม
นี่แกจะมาทวงบุญคุณกับอีแค่เกาเหลาถุงเดียวเนี่ยนะ
แกคิดว่าแกอยู่ในโลกนิยายเพ้อฝันหรือไงน้ำเน่า
ฉันไม่ได้โลกสวยหรอก แต่ฉันก็แค่หวัง ว่าพวกเธอจะคิดอะไรได้บ้าง แต่มันก็ทำให้ฉันรู้ว่าที่ผ่านมา ฉันเลือกคบคนผิดจริงๆ
นี่แกหาว่าพวกฉันไม่มีสมองเหรอ
สงสัยมันจะยังไม่เข็ด อยากโดนอีกสักทีเหรอมั้ง
หยุดนะ นี่พวกคุณสองคนทำอะไรกันเนี่ย
ผู้จัดการ
วาเธอเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นอะไรปีเตอร์
นี่ผู้จัดการรู้จักกับเยวาด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ ผมกับวา เราเป็นเพื่อนกัน และผมเป็นคนบอกให้เขามาที่นี่เอง
เพื่อนเหรอคะ
ใช่ และที่สำคัญ เขาก็เป็นคนฝากงานให้กับพวกคุณทั้งสองคนด้วย
เธอนะปีเตอร์ ยังไงสองคนนั้นเขาก็เป็นเพื่อนฉัน ฝากรับเขาเข้าทำงานด้วยนะ
แต่ที่บริษัทฉันก็คนเยอะแล้วนะ อีกอย่างยังไม่รู้จักนิสัยใจคอเพื่อนเธอด้วยว่าเป็นคนยังไง
สองคนนี้เป็นคนนิสัยดี น่ารัก ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครหรอก เชื่อสิ ฉันรับประกัน
อืม ก็ได้ก็ได้ เธอเอาตัวเองมารับประกันขนาดนี้ ฉันก็คงต้องเชื่อแล้วแหละ เออ แล้วเธอล่ะวะ
ขอบใจมากนะปีเตอร์ ส่วนฉันยังไงก็จะกลับไปช่วยงานที่บ้านอยู่แล้ว จะได้ดูแลพ่อแม่ด้วย แกไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อ่ะตามใจเธอแล้วกัน แต่ถ้าว่างๆก็แวะมาหาฉันบ้างนะ
ขอบใจอีกครั้งนะปีเตอร์
จริงเหรอวะ ฉันนึกว่าแกจะมาสมัครงานที่นี่ซะอีก
จริงสิ ฉันยังไม่ได้บอกพวกเธอสักคำว่าฉันจะมาสมัครงาน พวกเธอคิดไปเองทั้งนั้น
แล้วทำไมพวกเราถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยล่ะคะ
ว่าเขาเป็นคนบอกผมให้ปิดเรื่องนี้ ไม่ให้บอกพวกคุณ
ว่า พวกเราขอโทษจริงๆนะ
ที่พวกเราทำไปทั้งหมด พวกเราไม่ได้ตั้งใจ เชื่อพวกเราเถอะนะ
พวกคุณแกล้งวาขนาดนี้ ยังบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอีกเหรอ คนที่ลืมบุญคุณอย่างพวกคุณ ยังไงก็ไม่มีวันเจริญหรอก ผมขอไล่พวกคุณสองคนออก
ไล่ออก
ว้าแกบอกผู้จัดการไปสิว่าแกไม่โกรธ
นะว่านะ ถ้าครั้งนี้แกช่วย พวกเราสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไป
ก็อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละ ว่าฉันเลือกคบคนผิดจริงๆ ขอโทษนะ แต่ฉันคงช่วยอะไรพวกเธอไม่ได้อีกแล้ว
ที่ฉันต้องตกงานเป็นเพราะแกคนเดียวเลยนะทอง
เอ้าเพราะแกนั่นแหละ แกเป็นคนคิดอะ
ฉันเป็นคนคิดแต่แกเป็นคนทำ
เพราะแกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
เพราะแกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย